ใครเป็นสโตรกกินยาเบบี้แอสไพรินมาทำความรู้จักกันหน่อย แอสไพรินเอาไว้แก้ปวด ไซส์ของมันคือประมาณ 300 มิลลิกรัมเบบี้แอสไพรินประมาณ 75-100 มิลลิกรัมฤทธิ์ของมันคือต้านเกล็ดเลือดนะคะแต่มันอาจจะทำให้เราเกิดเลือดออกทั้งภายในแล้วก็ภายนอกได้ ฟังทิปอันนี้นะคะ เลือดออกว่าน่ากลัวแล้วนะคะ แต่ที่น่ากลัวกว่าก็คือเลือดออกในกระเพาะ แล้วก็อันที่สองเลยก็คือเลือดออกที่สมองสำหรับคนที่เป็นความดัน แล้วก็หลอดเลือดเปราะแล้วก็กรอบ จะรู้ได้ยังไงก็ต้องสังเกต ถ้าอึสีดำอันนี้ต้องระวังเลยอาจจะมีปนเลือดปนที่กากอาหารนะคะ แล้วก็ที่สมองถ้าอาการปวดหัวหรืออ่อนแรงอย่างเงี้ยก็อาจจะมีปัญหาที่สมองได้ ควรกินพร้อมอาหารนะคะ แล้วก็ข้อควรระวังเวลาคุณไปหาหมอฟัน เวลาไปทำแผลอะไรต่างๆอ่ะ คุณต้องบอกก่อนว่าคุณมีภาวะนี้แล้วคุณใช้ยาตัวนี้อยู่ อีกข้อหนึ่งนะคะ อย่าใช้พร้อมกับสมุนไพรหรือสารสกัดบางอย่างที่ต้านเกล็ดเลือด อย่างเช่นโอเมก้า 3 หรือกระเทียม แต่พี่อ่ะใช้กับแม่นะโอเมก้า 3 อ่ะ เพราะว่าพี่อยากให้แม่บำรุงสมอง แล้วก็บำรุงตา จึงสลับเวลาในการใช้ ถ้าใครสนใจสารอาหารที่เป็นโอเมก้า 3 ที่บริสุทธิ์แล้วก็มีประโยชน์กับสมองโดยตรงทักมาได้ค่ะ